สบายดี LT Vision สวนทุเรียนเมืองลาวขายผลผลิตกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านบาท สวนทุเรียนภูค้ำคำของท่านปัญจาราชวงศ์ตั้งอยู่บ้านนาเผย เมืองทุลคม แขวงเวียงจันทร์ โดยในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาครับ เป็นปีแรกที่สามารถเก็บผลผลิตขายได้ ทำให้ผู้คนเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเจ้าของสวน เนื่องจากการปลูกทุเรียนหลายคนคิดว่าขั้นตอนการรักษายุ่งยากกว่าพืช และต้นไม้ชนิดอื่นๆ มีน้อยคนครับที่จะสามารถปลูกทุเรียนแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ แต่สำหรับครอบครัวของท่านปัญจาถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และยังสร้างรายรับให้กับครอบครัวจากการขายทุเรียนอย่างมาก ทั้งนี้ครับเมื่อสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาทางสวนมีต้นทุเรียนทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบ ต้น มีต้นที่สามารถให้ผลผลิตได้จำนวน เจ็ดสิบ ต้น โดยจะเปิดให้จองและจำหน่ายผลผลิตในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม คาดว่าจะสร้างรายรับอย่างน้อย เก้าแสน บาท ทั้งนี้ครับ ทางสวนยังปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้น สามารถให้ผลผลิตได้ ห้าสิบ ตัน คาดว่าจะได้รับจากการขายมะพร้าวกว่า สามหมื่น บาท โดยนอกจากรายรับจากการขายทุเรียนและมะพร้าวน้ำหอมแล้ว ทางสวนยังขายต้นพันธุ์ทุเรียนและยางพาราอีกด้วย คาดว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ทางครอบครัวจะสามารถสร้างรายรับได้มากกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยเทรดเซ็นเตอร์เวียงจันทร์ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี